ที่นี่มีคำตอบเปลี่ยนคนละครึ่งเป็นช้อปดีมีคืนด้วยวิธีง่ายๆแบบไม่ติดแบ็คลิสต์ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกท่าน ปุ้ยจ๋านะคะก็มาพร้อมกับข่าวสารของมาตรการคนละครึ่งและก็มาตรการช้อปดีมีคืนนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดข่าวสารนี้กันค่ะ ก่อนรับฟังข่าวสารปุ้ยจ๋าก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้ช่องปุ้ยจ๋าด้วยค่ะ จากโครงการคนละครึ่งกระทรวงการคลังได้เปิดให้ประชาชนลงทะเบียนคนละครึ่งผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม เพื่อช่วยกระตุ้นการจับจ่ายใช้สอยของประชาชนในประเทศไทย ให้เศรษฐกิจสามารถขับเคลื่อนไปข้างหน้า ซึ่งเปิดให้ลงทะเบียนไปแล้วตั้งแต่วันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา ผ่านไปแค่ ห้า วันความเคลื่อนไหวล่าสุดในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ยอดผู้ลงทะเบียนรับสิทธิได้มีการลงทะเบียนไปแล้วเกือบ เจ็ด ล้านราย สิทธิคงเหลืออีก สาม ล้านรายเท่านั้น ซึ่งหลายๆคนมีคำถามเกี่ยวกับโครงการคนละครึ่งที่เปิดให้ประชาชนทั่วไปสามารถลงทะเบียน ถ้าลงทะเบียนไปแล้วเกิดเปลี่ยนใจอยากจะไปใช้สิทธิ์ช้อปดีมีคืน เพื่อใช้สิทธิ์ไปลดหย่อนภาษีได้สูงสุดถึง สามหมื่น บาทได้หรือไม่ โดยเรื่องนี้ได้รับคำยืนยันจากปลัดกระทรวงการคลังว่าสามารถดำเนินการได้หากลงทะเบียนในโครงการคนละครึ่งแล้ว ไม่ต้องใช้จ่ายเงินตามที่กำหนดภายใน สิบสี่ วัน ระบบจะตัดสิทธิ์ดังกล่าวออกจากนั้นผู้ที่ถูกตัดสิทธิ์ไป สามารถเข้าร่วมโครงการช้อปดีมีคืนได้ต่อไป โดยไม่ถูกแบ็คลิสต์ และหลายคนเข้าใจว่ามาตรการช้อปดีมีคืนซื้อสินค้า สามหมื่น บาทตามเงื่อนไขที่รัฐบาลกำหนดแล้ว จะได้คืนภาษี สามหมื่น บาท ซึ่งเป็นความเข้าใจที่ไม่ถูกต้อง เพราะเงินภาษีจะได้คืนมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับเงินได้และอัตราภาษีที่แต่ละคนจะต้องจ่ายด้วย สำหรับสินค้าและบริการที่ใช้ลดหย่อนภาษีตามโครงการช้อปดีมีคืนได้แก่ สินค้าและบริการที่อยู่ในระบบภาษีมูลค่าเพิ่ม สินค้าท้องถิ่นโอท็อป หนังสือไม่รวมสินค้าเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ ยาสูบ สลากกินแบ่งรัฐบาล น้ำมันค่าที่พักและค่าตั๋วเครื่องบิน ประชาชนสามารถซื้อสินค้าได้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สอ พันห้าร้อยหกสิบสาม โดยจะใช้ลดหย่อนภาษีในปีภาษี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับการลงทะเบียนคนละครึ่งยืนยันตัวตนสำเร็จแล้ว แนะนำวิธีการเติมเงินเข้าแอปพลิเคชันเป๋าตัง ควรเติมเงินเท่าใดก่อนสแกนจ่ายตังกับร้านค้า หลังรัฐช่วยจ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อวันเมื่อผู้ลงทะเบียนคนละครึ่งและได้ยืนยันตัวตนสำเร็จแล้ว จะเริ่มให้จ่ายกับร้านค้าที่ติดตั้งแอปพลิเคชันถุงเงิน ได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ระหว่างเวลา หกนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกา โดยต้องเริ่มใช้จ่ายภายใน สิบสี่ วันนับถัดจากวันที่ได้รับ เอส เอ็ม เอส แจ้งรับสิทธิ์ หรือวันที่เปิดให้เริ่มใช้จ่ายตามโครงการไม่เช่นนั้นจะถูกตัดสิทธิ์และไม่สามารถลงทะเบียนได้อีก เช่นได้รับ เอส เอ็ม เอส วันที่ สิบหกถึงยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ต้องใช้สิทธิ์ภายในวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำหรับวิธีการใช้จ่ายกับร้านค้าสามารถเติมเงินโดยการโอนเงินของท่าน ไปยังแอปพลิเคชันเป๋าตังได้ตามความต้องการ โดยไม่จำเป็นต้องโอนครั้งเดียว สามพัน บาท โดยมีตัวอย่างดังนี้ หากต้องการจ่ายค่าอาหาร สองร้อย บาท ต้องมีเงินในเป๋าตังอย่างน้อย หนึ่งร้อย บาท เพื่อสแกนจ่ายกับร้านค้าถุงเงิน โดยรัฐบาลจะช่วยจ่ายให้ร้านค้าอีก หนึ่งร้อย บาท หากจะใช้จ่ายค่าสินค้าจำนวน สี่ร้อย บาท รัฐบาลจะร่วมจ่ายให้ร้านค้า หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ต้องมีเงินในเป๋าตังเพื่อสแกนจ่ายเงินอีกอย่างน้อย สองร้อยห้าสิบ บาท โดยภาครัฐจะร่วมจ่ายไม่เกิน สามพัน บาทตลอดระยะเวลาโครงการ และนี่นะคะก็เป็นรายละเอียดข่าวสารในวันนี้ค่ะที่ปุ้ยจ๋าได้นำมาฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านค่ะสำหรับข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ปุ้ยจ๋าก็จะมาแจ้งอยู่เรื่อยๆค่ะ ก็อย่าลืมติดตามนะคะ กดกระดิ่งกันไว้จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ปุ้ยจ๋าก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้วค่ะ ถ้าหากผิดพลาดประการใดไป ปุ้ยจ๋าก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วย อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ช่องปุ้ยจ๋าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ